อ้าวไม่ได้มาเหรอ
ฉาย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 ก่อนรอบรอบหนึ่งก่อนนะ มา มา โอเคเราจะเดินทางไปเขาไผ่ครับวันนี้ นะ ห้าลำ ห้าลำวันนี้จะไปเขาไผ่กันเลย วันนี้เอาชัวร์ๆก่อน ไม่เน้นแรงครับ <laughs> เน้นเน้นสนุกดีกว่า
โอเคปล่อยลมหน่อยบ้างเอา ล้อแข็งอ่ะ
อ๋อตอนนี้เราก็เริ่มดำเนินการนะครับ เข้าป่ามันแล้ว มองไม่เห็นใครแล้ว <laughs> เอาออกเลยเอาออกเลย เอาแล้วสับเกียร์เลยสับสับ เอาอันใหญ่ขึ้นข้างข้างข้างหลังอะ เท่ากับปั่น ปั่นในนี้รอบนึง เท่ากับปั่นข้างนอกสี่ห้าสิบโลอะ ฟรีขาทิ้งไปอย่างนั้นแหละมันจะได้เบาๆไม่เหนื่อย
ถ้ามาคนเดียวไม่ไหวอะคือมาเป็นกลุ่ม
คนเดียวก็มา
โอ้ยปั่นลงเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์นะ ชะลอชะลอไป อย่าเบรกหน้าเยอะนะเบรกหลังไหลๆเอา เฮ้ยหอบ ฮะ
ไม่รู้เขาลงมาหมดหรือยัง
ใครลง <coughs> มีกลุ่มด้วยเหรอ
หกเจ็ดคน
เหรอ
ตอนแรกหนูนึกว่าเสียงเขาออกค่ะ มันอยู่ข้างบนค่ะ
เอาไว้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  เอา เอา มันฟรีเหรอ อย่างนี้แหละเขาขึ้นขึ้นเขา ขาขึ้นมันจะหนักหน่อย ขาลงมันก็จะสบายหน่อย มา เตรียมกล้องแล้วเร็วๆฮะ เอาเอาเก็บไว้ดู
เฮ้ยได้อยู่นะ
ได้ นิดเดียวเอง ฮึบ ฮึบ
ขึ้นขวาเลยเปล่า
เฮ้ยได้ได้ได้หมดแหละ
โชว์สะบัดตูดได้
อ้า
เออไม่น่าเล่นเลย
เอ้ย เอาพี่มา โอ้โหอ่อนเลยเนี่ย โหได้เนี่ยถ้าปล่อยยางลบมันอ่อนเห็นไหมได้เลย โอเคครบทีม
แข่งไปมั้ง เอาอีกหน่อยก็ได้
เอาอีกหน่อยก็ได้
จะได้ไม่ลื่น
ผ่านไปเลยยิ้ว โดด เยี่ยว
โอ้เบรกร้องแล้วอ่ะ
ตอนนี้มาถึงแล้วครับ จุดชมวิว
ได้ไหม สะบัดตูดเมื่อกี้
ใช่ไหมถ้ายางอ่อนหน่อยมันจะขี่สบายใช่ไหม อะไรเนี่ยบริเวณนี้เป็นป่า ขอนะครับนี่มีประกาศด้วยนะครับอ่านเอาเอง อ่าโอเค ไปไปจุดชมวิวตรงนู้น ปล่อยไหลผมปล่อยปล่อยไม่ต้องลงแรงลงเบาๆ ค่อยๆไหลไป มาไม่ไกลหรอกมาเถอะ ขึ้นเนินแล้ว ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบมา มาออกก่อนเลย ออกก่อน พยายามลากล้อลากล้อหลังเบาๆแตะปล่อยแตะปล่อยอย่าไปแช่นั้นเดี๋ยวเบรกไหม
ขึ้นกลางกลางได้ไหม
ได้ได้ ใช่ใช่ค่อยๆไหลนะถ้าไม่นั้นรถเอาตัวลงข้างหน้ารถเลยนะ ถ้าไม่อยู่อ่ะ ใช่ใช่ค่อยๆดูลายด้วยดูลายด้วย อย่ากำแช่ไว้เยอะเดี๋ยวเบรกไหมเบรกไหมจะไม่อยู่เลยนะ อ้าวตรงไหนปล่อยได้ปล่อย คืออะไรป่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล้อปัด ล้อปัดล้อปัด เยี่ยม เบาๆนะครับเบาๆนะครับ ไม่เป็นไรพี่ไปเลย ผมเบรกอยู่อยู่แล้ว ตรงนี้สูงนะชันนะเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย ตรงนี้ชันตรงนี้ชันเบาหน่อยเบาหน่อย ดีดีดีพี่อย่างนี้แหละโอเคแล้ว พี่กำเบรกหลังให้มันล้อหลังมันลากดีกว่าเออมันจะได้ไม่ค่อย ไม่ค่อยพาพี่ไปไกล
ใช่ก่อนดีกว่าไม่เข็นดีกว่า
พี่ตรงนี้มาได้แล้วพี่มาเลย ระวังทรายนิดนึงนะพี่ ตรงนี้มีทรายนิดนึง
เฮ้ยปัดท้ายน่ะรอเบรกหลังอย่างเดียวเหรอ
เบรกหลังอย่างเดียวดิต้องปัดขาด้วย
ปัดท้าย
ล้มนะ
ไม่ได้ลง
ไม่ได้ล้มเหรอ
ตรงที่เดิมนั่นแหละ
เหรอ เหรอ มีแผลป่ะล่ะ
ไม่มี
โอ้ยทางนี้ก็เรียบร้อย
เย้ ไปเลย มาคนเดียวเงียบๆไปทางไหนเนี่ย
มันยังเงียบ
ลงทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้
ลงทางนี้แต่ทางนี้มันก็จะวนกลับมาตรงนี้ถ้าลงตรงนี้ก็ชันหน่อยแต่ถ้าไปทางนี้ก็ไม่ค่อยชัน
อืมไปไม่ค่อยชันเล่นๆดีกว่าเล่นท่าด้วย
อ่าเอาได้ได้
โอ้โหคุณ บี เอ็ม เอ็กซ์ เก่าอะไรเนี่ย
ไปไปก่อนเลย
ไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทริปหน้าก็ได้นะ
เอาแล้วครับ
มากันทุกอาทิตย์ใช่ไหมพี่
นักเข็นไม่ไม่เคยมาเลย นานแล้วเนี่ย ใช่ โอ้ยทาง เข็นเอาดีกว่า
เบื่อมากเลยเข็นรถเนี่ย
<laughs> เออได้ว่ะได้ นี่ถ้ามาคนเดียวลอยเลยนะเนี่ยฟู่เลยนะเนี่ย โอ้ยขี่รถเข้าป่า
มันจะมีทางเสียวอยู่นะอุ้ย ก่อนเลยพี่
เขาจะถ่ายคลิปให้ไปดิถ่ายอยู่นะเนี่ย เมื่อกี้มาไม่ทันไง ไม่เป็นไรเจอทราย
โอ้โหขึ้นเลย
เบานะตรงนี้นะโหดนะเหมือนกันนะตรงเนี้ย อ๋อไปทางลัดใช่ไหมไปทางลัดโอเค ทางนี้แหละทางนี้แหละถูกแล้วทางนู้นมันโหดเกิน โอ้โหกิ่งไม้ เบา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  เคเบาๆนะพี่ เฮ้ยกำเบรกหน้า ซ้ายด้วย
ผมไม่ได้การเลยมันเจ็บตรงนี้ กำไปหลังเนี่ย
พี่มาพี่เบาๆยางรั่วเหรอ พง มียางปะอยู่ บอกพี่พงหยุดก่อน ครับเดี๋ยว เดี๋ยวลงไปตรงนู้นก่อนพี่ไปไปไปอยู่ที่อันนั้นก่อน อยู่ที่ ร่มรื่นก่อน
น่าจะมาตีเหรอ
น่าจะไอ้ตรงที่ปัดเมื่อกี้เนาะ ถึงไหนแล้วรอก่อน
พอไหวอยู่
ได้ไหม
เติมลมหน่อย
โอ้จะหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่รีบเตรียมพร้อมเลยเลยมา
เดินหลบไหมมีมอเตอร์ไซค์มาไหม
ไม่มีไม่มี มีก็ได้ยินเสียงแหละ เปิดหัวแล้วที
เดี๋ยวนะครับ
รั่วเลยเหรอ
ไม่แน่ใจ
ไม่ ไม่แน่ใจว่าหัวจุกอันนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวนะพี่ไป เหนื่อยนะสูบเนี่ยเหนื่อยกว่านั่นอีกนะ <laughs> เหนื่อยกว่าวันนี้สูบ
มาพี่ผมไหม
อ่ะ
พี่จะดูท่าเท่ผมนะอย่าเลียนแบบนะขอร้อง
<laughs> ไม่ใช่มันไม่ได้หนักขนาดนั้น
แถมจะโก้แห่งประเทศไทย จ่าเอกแกงหงนิ่มนวล
<laughs> มันสั้นไงมันไม่เหมือนสูบพงมันใหญ่กว่านี้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วพอยังพอยัง
ยังพี่เอาอีก
โอ้
อีกไหมไม่ต้องรอมันไม่นั่นหรอก
โอ้อีกเยอะเออ เออเยอะ
มันไม่ถอยหรอก
ของพี่จะพังกันดิ
ไม่พังไม่พัง
ผมเล่นเยอะอุ้ยร้อนเลยอ่ะ
ช่างมันไปเถอะ สูบโชคหนักกว่านี้อีก นี่ก็ได้
แข็งเลยนะพอแล้ว
อ่อนนะพี่
พอแล้ว
ชัวร์นะ เขาก็หมุนออก
ลมจะออกไหม
ไม่ออก โอเค
พี่ไม่ได้ล็อกคอมันแน่เลยพี่ถอดถอดล็อกคอก่อน
ใช่พี่ถอดอันนั้นล็อกคอก่อนล็อกคอไม่แน่นหรือเปล่าตอนที่ปล่อยลมออกอ่ะ อืมล็อกให้แน่น โอเค
มีปัญหาอ๋อรั่วรั่วนี่
ใช่ไหม
ลมออกเลย เดี๋ยวผมเยี่ยวให้ดูไหม
โอ้จริงด้วย
จบเลยรั่วตรงเนี้ย
จบเลย
ป่าไม่ได้ด้วย
มียางในไหม
ไม่ได้มาดิ
ชิบหายกู ไม่เป็นไร
โทรเรียกหน่วยกู้ภัย รั่วพี่
เดี๋ยวไปดูก่อนไปดูเผื่อป่าได้ไหมไปไปดูก่อน
ไป
ไปไปให้ถึงโกกหมาตายก่อนจะได้พักตรงนั้นก่อน ไปไปจอด
เอาเอาน้ำเอาหมวกมาให้ผม น้ำหนักเบาลง
โอ้ยไม่เป็นไร ไปไปไปเผื่อมันไม่ได้ล่วล่วงหัวจุกเดี๋ยวป่าเอา เอาเอาเอาระวังรถหลังเออระวังรถหลัง รถยางรั่วพี่รถยางรั่ว ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับพอดีรถยางรั่วเมื่อกี้ ยังครับเดี๋ยวไปจอดตรงโกกหมาตายก่อน ไม่มียางในเลย
อ้าวพอดีเลยหมอติดต่อ
อ๋อพอดีเลยไปด้วยไปได้ได้ไปโกกหมาตายไหมพี่ อ๋อไปไปไป
โอเค
เดี๋ยวไปจอดตรงนู้นดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวขากลับเราออกตรงนี้เลย
โอ้หล่อๆโอ้โหพี่บอกจะตัด
โอ้ยไม่บอกก็จะปัดท้าย
คันลำสุดท้ายครับ
ลำล้อเล็กอะมียางไหมพี่ ใช่ครับ
ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเนาะใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปโกกก่อนก็ได้พี่
แตกเลยเหรอเอาสูบมาเราไปผ่านนู่นกันเลยปะ
ไปไปไปนู่นเลย
โอ้โห ต้องถ่ายรูปหมูหน่อยแล้วไม่บอกนี่ แก๊งดาววิว
กังดาวฮิลนั่นเนี่ย ไปเลยน่าเห็นไหมรถเขาอะเนี่ยระดับหลักแสนทั้งนั้นเลยรถอะ <laughs> ไปไป คือคุยเลยหนังเอ้ยนี่ สบายบื้อบื้อ
แรกนึกว่าลำทางเก่าเอ้ามันรกออก
อ๋อทางทางทางลำบากลำบากนะ โอ้ยเขาไม่ไปกันแล้ว
เขาไม่มากันอย่างนี้ก็เลยมาทาง
หมดแล้วเหรอพี่ ถึงขอบแล้วอย่าอย่าฝืนครับมันจะถึงแล้วอีกนิดเดียว ลำบากพี่เคเลย <laughs> พามาธุระกันดารเกิน พี่ปกติพี่วิ่งอยู่แล้วเปล่า ไม่ไม่วิ่งใช่ไหม นึกว่าถ้าวิ่งเนี่ยมันผมเห็นคนหนึ่งอ่ะ อยู่เข็นจักรยานวิ่งอ่ะตลอดเลยมาทีไรเจอเห็นทุกทีเลย ปั่นปั่นไปเข็นจักรยานวิ่ง
ปั่นแล้วก็ คึกคืนอยู่บ้าน
คือคืนอยู่บ้าน
แค่นั้น
<laughs> อะไรถึงแล้วถึงแล้วอีกนิดเดียว มีน้ำเปล่า โหไม่มีน้ำเลย โหโหไม่มีน้ำเลยสักหยด อ๋อมีอ๋อมีพอน้อยหน่อยนึง
อ้าวเห็นเลยเหรอ
หมดแล้วไง ไปดู ออกแล้วออกแล้วกำลังจะออกจากป่าครับ ทีมใหญ่ครับวันนี้ทีมใหญ่ โหเสียงเหมือนผึ้งเลยงุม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  <laughs> เอาไล่มาไล่มา เอาไล่มาให้ผ่านกล้องไปเร็วไล่มา ระวังรถข้างหลังด้วยไม่มีโอเค ไปผ่านกล้องไป ไป ครับ ระวังตอเดี๋ยวยางรั่วอีก ไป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  ยังไม่มีใครเอาต้นไม้ออกหรอมั้ง น่าจะพวก โอ้โห เออ